สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ทางช่อง JJ CHANNEL นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปเที่ยวที่หาดน้ำใส ซึ่งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นี่เองนะครับการเดินทางนะครับถ้าเราไปรถส่วนตัวนะครับขอแนะนำว่าให้ไปมอเตอร์เวย์สาย 7 นะครับก็คือมุ่งหน้าไปชลบุรีพัทยานะครับจากนั้นนะครับให้เรา ออกตรงแยกสัตหีบนะครับบนถนนหมายเลข 331 ต่อไปจนถึงถนนหมายเลข 36 แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ การเดินทางครั้งนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ หาดน้ำใสนะครับจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับ อยู่ที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ หาดน้ำใสนะครับเป็นชายหาดที่มีน้ำทะเลใสสะอาดหาดทรายขาวละเอียดและบรรยากาศเงียบสงบนะครับ ถ้าใครจองที่พักนะครับบ้านพักหาดน้ำใสนะครับก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับแล้วก็บ้านเอสกิโมนะครับ ส่วนบ้านเดี่ยวนะครับสามารถพักได้นะครับหลังละ2ท่านนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 บาทต่อคืนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับที่เราเดินทางมาพักเป็นครอบครัวเราได้ทำการจองผ่านระบบ ออนไลน์นะครับโดยเราพักที่บ้านเอสกิโมนะครับในราคา หลังละ 3,000 บาทต่อคืนนะครับ สำหรับบ้านพักแบบเอสกิโมนะครับเป็นบ้านไม้ดีไซน์เก๋นะครับอยู่ติดทะเลและชายหาดนะครับ นี่ก็เป็นบ้านพักที่เราจองไว้นะครับเป็นบ้านเอสกิโมนะครับพอเข้ามาข้างในนะครับก็จะเจอเตียงนอน และก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ มี สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็โดยรวมห้องน้ำสะอาดมากเลยนะครับ แล้วก็มีโซฟาให้ และนี่เป็นอัตราค่าอาหารนะครับ สั่งมารับประทานได้นะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ มีไดร์เป่าผมนะครับ ผ้าเช็ดตัว บ้านที่เราพักนะครับ ก็จะติด กับทะเลเลยนะครับด้านหน้าเป็นทะเลนะครับ หาดทรายสวยน้ำทะเลใสมากเลยนะครับทุกท่าน เหมาะกับการมาพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อเก็บสัมภาระเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการสำรวจนะครับ รอบๆของ ที่พักหาดน้ำใสนะครับก็จะมีร้านค้าให้บริการ มากมายเลยนะครับจะเป็นร้านขายของชำแล้วก็ของทานเล่นเช่นพวกลูกชิ้นปลาหมึกย่างก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีร้านขายเสื้อผ้า ให้เราได้ช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับ ตอนกลางวันนะครับเมื่อเราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ พอตกตอนเย็นนะครับเราก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกที่หาดน้ำใส สัตหีบแห่งนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดแห่งวันท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับจากฟ้าสดใส เป็นเฉดส้มแดงและม่วงผสมผสานกันอย่างลงตัว แสงอาทิตย์สะท้อนพื้นน้ำทะเลใส เปล่งประกายระยิบระยับนะครับบรรยากาศเงียบสงบมีลมทะเลพัดเย็นสบายเหมาะกับการนั่งชมวิวผ่อนคลายหรือถ่ายภาพ เก็บความประทับใจไว้นะครับบรรยากาศโรแมนติกและสดชื่นนี้ทำให้หาดน้ำใสกลายเป็นจุด ชมพระอาทิตย์ตก ไม่ควรพลาดเลยนะครับ พอตกตอนเย็นนะครับ เราก็ได้ทำการเช่าเตา ที่บริการของที่พักที่หาดน้ำใสนะครับ ในราคาอยู่ที่ประมาณ 150 บาทนะครับ เราสามารถนำอาหารทะเลและวัตถุดิบมาเองได้นะครับ บรรยากาศคืนนี้เป็นการปิ้งย่าง ที่แสนจะสนุกสนานและอบอุ่นนะครับ จะได้กลิ่นหอมของปลาหมึกกุ้งนะครับ เมื่อเราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเก็บ ขยะให้เรียบร้อยก็ได้เวลาเข้านอนแล้วนะครับ ก็ เป็นทริป ของวัน เป็นทริปแห่งวันที่ประทับใจนะครับ ที่หาดน้ำใส สำหรับอาหารเช้าก็จะมีบริการ รวมกับค่าห้องแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ทำการเลือกข้าวต้มปลานะครับ ซึ่งข้าวต้มปลาที่นี่ ปลาสด และก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ หาดน้ำใสแห่งนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่ความสวยงามของทะเล แต่ยังเป็นแหล่งชาร์จพลังใจชั้นดีก่อนกลับไปลุยงานต่อนะครับ น้ำทะเลสีฟ้าครามช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้า ความเงียบสงบทำให้จิตใจสงบลง มองเห็นเป้าหมายชัดเจนขึ้น เสียงคลื่นที่ซัดสาดกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ลมทะเลเย็นๆช่วยเติมพลังให้พร้อมลุยงานอย่างเต็มที่ และได้แรงบันดาลใจและความสดชื่น กลับไปทำงานอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ สำหรับคลิปรีวิวหาดน้ำใส ที่อำเภอสัตหีบชลบุรีแห่งนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ JJ CHANNEL ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ